ว่าสาเหตุหลักของคือคือมันจะมีคนที่มีเทโลเมียร์สั้นตั้งแต่แรกเกิด
อืม
ก็คือพวกที่มีกรรมพันธุ์เทโลเมียร์สั้นทีนี้เขาก็ถามมาบอกว่าถ้าการทานวัฒนชีวาเนี้ยช่วยให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นได้ด้วยไหม
ครับ อือฮึ
หนูขอลองตอบก่อนนะคะอาจารย์ช่วยได้ค่ะทำให้เทโลเมียร์คุณยาวขึ้นได้แต่โอกาสที่คุณจะวิ่งไล่ตามคนที่เขามีเทโลเมียร์
ครับ
ยาวตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยหรือปกติตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยอาจจะช้านิดนึงแต่ผลสุดท้ายคุณอาจจะตามเขาได้ตอนช่วงปลายๆ
อือฮึ
เข้าสู่สูงวัยแล้วถ้าคุณใช้สม่ำเสมอผลสุดท้ายคุณก็อาจจะมีความยาวเทโลเมียร์สักประมาณ ห้าพัน หกพัน อาจจะดีกว่าคนที่ยาวแต่แรกเกิดแต่ไม่ได้ดูแลตัวเองเลย
ครับ
ผลสุดท้ายอาจจะเหลืออยู่แค่สัก สี่พัน นะคะเพราะฉะนั้นช่วยได้ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ อีกคนนึงถามบอกว่าปกติเราจะต้องใช้เวลาในการดูดซึมสารอาหารหรืออาหารเสริมเนี่ยสักเท่าไหร่นะคะปกติตามตัวเลขเนี่ยมันตกประมาณสักสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงสารพวกนี้ก็จะย่อยสลายหมดในกระเพาะอาหารเราแล้วก็จะเริ่มลงเข้าสู่ลำไส้แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอาหารหรือสารอาหารแต่ละชนิดนั้นๆนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ แฟนตรวจพบก้อน อ่าแฟนตรวจพบมีก้อนอุดตันที่ท่อน้ำดีในตับค่ะ แล้วก็มีจุดดำสองจุดที่ตับ หมอบอกว่าเป็นมะเร็งในท่อน้ำดี ตอนนี้เนี่ยใช้สูตรเพิ่มภูมิคุ้มกันสีเหลืองอยู่ค่ะ อยากทราบว่าอ่าอยากทราบว่าใช้ถูกต้องแล้วหรือไม่คะ
ถูกต้องแล้วครับอยู่ที่ตับนะฮะ เพราะนั้นสูตรตรงนั้นนะเป็นสูตรนั้นเป็นสูตรที่ มีความจำเพาะในการช่วยบำรุงตับด้วยครับถูกแล้วครับ
ครับถูกแล้วนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับท่านถัดมานะครับยังเป็นของ YouTube อยู่นะครับคุณคุณบัมทีนะครับอ่าถามว่าถ้าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนวัตกรรมพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ
เอ่อคือทุกระยะเนี่ยเราช่วยได้แต่ได้มากหรือน้อยแค่นั้นเองนะครับระยะแรกๆก็ชัดเจนนะครับเราส่วนใหญ่นี่ประสบประสบความสำเร็จสูงมาก
อืม ค่ะ
ยกเว้นว่าไปใช้อย่างอื่นมาร่วมด้วยนะแล้วก็ไปทำให้ความสามารถในการต้น
ค่ะ
killer T cell มันลดลง
ค่ะ
ถ้าหากว่าใช้เฉพาะนวัตกรรมของเรา ไม่มีปัญหาเลยครับ ประสบความสำเร็จสูงมากแต่ถ้าคนที่ระยะสุดท้ายทิ้งไว้จนระยะสุดท้ายแล้วอาจจะผ่านเคมีบำบัดอะไรมาแล้วเรียบร้อย ก็ต้องบอกว่าอาการมันก็หนักหน่อยนะเราของเรามันไม่ใช่ยาวิเศษอะแต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำให้คุณภาพชีวิตดีนะครับ
ค่ะ
คือเราบอกว่าเราเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเวลามีเท่าไหร่แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเขา แล้วเราก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต
ค่ะ
คือเพิ่มเวลาให้กับชีวิตที่เขามีอยู่
ค่ะ
อย่างเช่นอาจจะมีอยู่ให้ยืนยาวขึ้น
อยู่ได้ยืนยาวขึ้น
ส่วนระยะต้นๆเราก็เนรมิตชีวิตใหม่ให้เลยครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่คือนี่คือคำตอบที่เราทั่วๆไปนะครับคืออย่าไปหวังว่าคนที่ระยะสุดท้ายแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วหมอบอกว่าไปแน่ๆแล้ว แล้วก็หวังว่าเข้ามาแล้วเราจะบอกว่าช่วยได้ เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เราก็บอกไปตามตรงนะครับซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดความกังวลเหมือนกันเพราะเราตอบไปตรงๆมันก็เหมือนกับทำให้เขาเสียขวัญแต่ขณะเดียวกันถ้าเราให้กำลังใจไปมากๆเราก็เริ่มโกหกอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับว่าเมื่อถึงระยะที่มันไม่มีความสามารถในการจัดการแล้วเพราะผ่านวิธีการมาเยอะแยะแล้วทำลายร่างกายมาเยอะแยะแล้วมันไม่เพียงแต่มะเร็งเนี่ยที่เรากำลังจะต่อสู้มันเป็นผลเสียของผลข้างเคียงของที่ท่านใช้มาไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราจัดการได้ลำบากเลย
ค่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นระยะสุดท้ายซึ่งยังไม่เคยใช้อะไรมาเรามีโอกาสที่ทำให้ดีขึ้นได้ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ อ่าคุณอภาลีนานะครับคุณอภาลีนาถามว่าอาจารย์คะเด็กสามารถทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตามระเบียบของอย.เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารห้ามเด็กใช้จนกว่าถึง
นวัตกรรม
ค่ะ
อายุสิบหก นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เข้าใจว่าคงจะห่วงว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นอาจจะมีอันตรายสำหรับเด็กนะครับเนื่องจากทำอะไรก็มาจากอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
แต่สูตรของเราทำจากสารสกัดพืชกินได้มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบกซึ่งกินมาแล้วหลายร้อยปีในช่วงในของของของคนเราเนี่ยนะครับ ช่วงหลายชั่วคนปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นใช้ได้ทุกช่วงทุกวัยนะ ทุกเพศทุกวัยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์อันนี้จากคุณจอยจีรันนันทานะครับถามว่านวัตกรรมกลุ่ม operation bim สีเขียวนะครับกลุ่ม operation bim สีเขียวเนี่ยแตกต่างจากนวัตกรรมวัฒนชีวาอย่างไรคะ
เอ่อ วัฒนชีวา สูตรที่เพิ่มภูมิกัน พัฒนาจาก สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดสีเขียว
ค่ะ
ให้มีความสามารถในการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์มากขึ้นนะครับ แต่ยังคงความสามารถในการจัดการกับปัญหา คือสามารถเพิ่มภูมิกันได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ตอบคำถามนะครับคือทั้งสองตัวนะมันคล้ายๆกันนั่นแหละทีนี้ไอ้สีเขียวมันเป็น
ตอบครับ
ต้นตอนะที่เราเคยใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมคน มีรู้สึกว่ามันจะเพิ่มความยาวเทโลเมียร์มากขึ้นเราก็เอาสูตรนั้นนะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการเสริมความยาวเทโลเมียร์เข้าไปอีก
ค่ะ
นะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสำหรับทาง YouTube หมดแล้วครับแต่ก่อนจะอ่านคำถามต่อไปครับอาจารย์อาจารย์ได้กำลังใจจากท่านผู้ชมเยอะเลยครับหลังจากที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ว่า
ยกตัวอย่างนะครับเนี่ยอย่างที่เป็นคุณหนูดีหนูดีนะครับก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยใช้นวัตกรรมอยู่แล้วก็ใช้แล้วก็ได้ได้ผลดีด้วยดูแลเรื่องมะเร็งอยู่นะครับก็ฝากมาบอกทุกท่านว่า ให้ไปดูผลแลบนะครับไปไปหาหมอแล้วก็ดูผลแลบใช้นวัตกรรมไปด้วยเนี่ยมันได้ผลจริงๆอันนี้เขาว่ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็หลายๆท่านก็บอกว่าสู้ๆนะคะอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับ แน่อยู่แล้วแน่อยู่แล้ว
ครับ
มันหลายสิบปีแล้ว
แล้วก็ท่านนี้ครับอ่าขออนุญาตคุณยิ้มรุ้งนะครับ บอกว่าผลการใช้คือกำลังใจของอาจารย์ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่จากของคนอื่นนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ งั้นขออนุญาตไปที่คำถามต่อเลยนะครับอาจารย์ครับ จากทาง Facebook นะครับ อ่า สักครู่นะครับ อ้าว อันนี้นะครับ จากคุณหนูดีหนูดีเมื่อสักครู่นี้ครับ ถามว่า อ่า อายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นมะเร็งเต้านม ทำการรักษาทางการแพทย์ครบหมดแล้ว
อืม
อ่า ทุกอย่างเป็นปกติหมดแล้วนะครับ ใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาสูตรสีน้ำตาลอยู่เข้าอาทิตย์ที่สามแล้ว ผิวดีขึ้น หลับง่ายขึ้น กระที่แขนจางลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ อ่า แล้วจะครบ จะครบเดือนแล้ว กำลังจะไปเช็คค่าตับค่าไต ซี บี ซี เพื่อดู ซี ดี โฟร์ ซี ดี แปด เงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ อ๋อ อาจารย์ขอโทษครับ คุณ คุณหนูดีดีบอกว่า ขอบพระคุณอาจารย์ที่คิดค้นนวัตกรรมนี้มาให้ครับ
ครับ
อือฮึ
ก็เราก็จะสามารถป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับมาใหม่
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นเป็นวิธีการฟื้นฟูโดยการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์
ค่ะ
ผมผมอยากจะเสริมนิดนึงนะครับผมคิดว่าวิธีการดูแลสุขภาพโดยใช้อาหารเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดและด้วยการใช้อาหารไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายซึ่งธรรมชาติเทวดาสร้างมาให้เม็ดเลือดขาวดูแลสุขภาพของเราในการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลถ้าเราสามารถใช้ศาสตร์ของอาหารไปทำให้ภูมิคุ้มกันที่สมดุลมันดีกว่าการไปใช้ยานะแก้ไขปัญหาซึ่งมีผลข้างเคียงเยอะมากนะครับในขณะเดียวกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพแล้วเราก็บอกว่าเป็นนวัตกรรมเดียวแหละที่ทำให้ทุกคนจะมีสุขภาพดีขึ้นตลอดไป
ค่ะ
สองปีที่แล้วผมต้องเปลี่ยนเพราะมีความรู้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเทโลเมียร์และเทโลเมเรสปัจจุบันนี้เราก็จะบอกว่าด้วยการมีความรู้เกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลให้กับร่างกายควบกับการสามารถกระตุ้นเทโลเมเรสให้สร้างความยาวเทโลเมียร์แล้วทำให้เกิดการย้อนวัยชะลอวัยที่ระดับโครโมโซมเมื่อเราผสมสองศาสตร์เข้ามาใช้ในการพัฒนานวัตกรรมของเราสูตรต่างๆของเราจะเป็นวิธีการที่ดูแลสุขภาพผมบอกว่าทุกโรคนะทุกโรคไม่มีอะไรอีกแล้วที่ที่เราจะไม่สามารถจัดการได้โดยการใช้ปรับความยาวเทโลเมียร์ให้มันเพิ่มขึ้นหรือปรับภูมิภูมิคุ้มกันให้มันมากขึ้นหรือน้อยลงตามที่เราปรารถนาได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์คำถามสำหรับท่านที่พิมพ์คำถามเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวทางแอดมินจะขออนุญาตอ่านคำถามให้อาจารย์จนถึงคนสุดท้ายก็คือคุณมิลินยานะครับ
ค่ะ
ครับ ก็อันนี้จะมีหลายคำถามอยู่ ถ้าเกิดว่าท่านที่แอดมินไม่ได้อ่านให้ก็เดี๋ยวจะมีน้องเข้าไปตอบให้ในภายหลังนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าท่านแรกเลยครับอาจารย์ คุณ เจนติยานะครับ ถามว่าคนที่ฟอกไตสามารถใช้ได้หรือไม่คะ นวัตกรรมวัฒนชีวา
ทานได้ครับจะทำให้ ไตทำงานดีขึ้นนะครับฟอกไตก็ฟอกได้ฟอกน้อยลงและสุขภาพแข็งแรงขึ้นในระหว่างที่ฟอกไต
ค่ะใช่ ค่ะ
ครับ ก็เกิดขึ้นจากความยาวเทโลเมียร์เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ทั้งสองสูตรเลยนะครับสูตรสีน้ำตาลก็ได้สูตรสีชมพูก็ได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ทีนี้มาท่านนี้ครับ คุณณโรมนครับ คุณณโรมนถามว่า ใช้วัฒนชีวามาได้สี่วันแล้วสูตรสีน้ำตาล แต่ตอนนอนจะมีอาการปวดหัวมาก เป็นเพราะอะไรคะ ทีนี้ทางแอดมินได้ถามเพิ่มเติมไปนะครับ ก็คือทางคุณนรุมนบอกว่าต้องกินยาแก้แพ้เป็นประจำเลยทุกวันวันละหนึ่งเม็ด
ผม
นะครับ อันนี้อันหนึ่งของของคุณนรุมน
ผมผมตอบตอบอย่างนี้นะครับ
นะครับ
คุณนฤมลจะเป็นคนแรก ที่เราพบ
ค่ะใช่
นะครับ อาจจะมีความพิเศษของคุณนฤมลซึ่งเราไม่เข้าใจนะเราไม่เข้าใจเลยว่าเป็นไปได้ยังไง เพราะ หนึ่งหมื่น คนที่ใช้ของเรามาเนี่ยไม่มีใครเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำว่าคุณคุณนฤมลหยุดใช้ของเรานะครับหยุดใช้ของเราแล้วดูซิว่าอาการปวดหัวนั้นหายไปไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดความเข้ามาเข้าใจถึงตอนนี้แล้วมันจะเกิดความใจว่าทุกวันมันจะกลายเป็นว่ากินปุ๊บต้องปวดหัวแล้วนะเพราะฉะนั้นหยุดเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองอยู่ดูก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ท่านนี้ครับ คุณพิชาครับ ถามว่าคุณแม่อายุ แปดสิบห้า ปี เป็นกระดูกพรุน ตอนนี้ใช้สูตรสีชมพูอยู่ จะต้องใช้เท่าไหร่ครับ ปริมาณกระดูกพรุนถึงจะดีขึ้นครับ
ครับ กระดูกพรุนใช้วัฒนชีวาสีชมพูเนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่านอกจากทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นแล้ว ไอ้ ภูมิคุ้มกันที่ ทำให้กระดูกพรุนเนี่ย
ลดน้อยลง
คือสารที่ทำให้กระดูกพรุนซึ่งหลั่งออกจากเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะลดลงไปเมื่อเราลดลงไปสารที่ทำให้มีปัญหาของกระดูกพรุน ลดลงไปมันจะเกิดกระบวนการสร้างมวลกระดูกขึ้นมาเพราะฉะนั้นกระดูกก็จะมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับ ก็โดยการควบรวมระหว่างภูมิคุ้มกันสมดุล กับเทโลเมียร์ที่เราสร้างขึ้นจะสามารถแก้ไขปัญหากระดูกพรุนได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ
คิดว่า กินกี่กระปุกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาการเดิมมันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
โดยการทดลองของเราแน่นอนที่สุดไม่เกิน สิบสี่ วันจะมีอาการที่ดีขึ้นแน่นอนเพราะ เมื่อไปวัดเลือดของคนจากการทดสอบของเรานะครับ เอ่อ ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็ interleukin หก interleukin สิบเจ็ด
interleukin สิบเจ็ด
ซึ่งเป็นตัวที่มากเกินไปแล้วจะทำให้เกิดกระดูกพรุนเนี่ยมันลดลงมาทั้งสามตัวอย่างมีประสิทธิภาพมากในวันที่สิบสี่จากการใช้สี่แคปซูลต่อวันแล้วสูตรนั้นก็เป็นสูตรที่เราพัฒนาออกมาเป็นวัฒนชีวาสีชมพูซึ่งมีความสามารถในการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ขึ้นอีกเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันก็จะยิ่งดีกว่าสูตรภูมิคุ้มกันสมดุลสีชมพูนะครับส่วนกี่ปุกจะกลับมาเป็นปกตินี่ก็อย่างที่ผมตอบไปก็แล้วแต่ว่าเดิมมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนอยู่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ แต่ถามว่ารับประทานได้ต่อเนื่องระยะยาวไม่มีปัญหาเลยนะคะค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ท่านถัดมาครับ คุณฮัมฮัมครับ คุณฮัมฮัมถามว่า ถ้าเป็นมะเร็งตับอ่อนครับ แนะนำตัวไหนดีครับ เป็นสูตรไหนดี
ใช้สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับสีเหลือง
ครับอาจารย์ครับ ท่านถัดมาครับ คุณนันทิกาครับ อันนี้มาเล่าให้ฟังมากกว่านะครับ บอกว่า ใช้มาแล้วเจ็ดเดือน มีความสุขมากๆในชีวิตสูงวัยค่ะ
ครับก็ขอให้มีความสุขต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงร้อยนะครับ ผมจะรออยู่ที่นั่น
<laughs> อาจารย์จะอยู่หัวแถว
ครับหมอท่านนี้คิดว่าน่าจะอยากขอกำลังใจจากอาจารย์ครับ บอกว่าเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ หมอให้ยาวาฟารินมา แล้วก็ได้สั่งสูตรวัฒนชีวาสีชมพูมากินได้หนึ่งวันค่ะ
ก็กินต่อนะครับ
ครับ
กินต่อนะครับก็ขอให้คิดว่าขอขอให้ เชื่อว่ามันจะช่วยเราได้ครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ อันนี้กำลังใจดีๆ
จริงๆหัวเต้นเต้นผิดจังหวะ arrhythmia เนี่ยเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสีชมพูซึ่งพัฒนามาจากสูตรที่ ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลและแก้ไขปัญหาแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาคือหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วย
ค่ะ ค่ะ
และเมื่อต่อความยาวเทโลเมียร์ไปด้วยมันก็จะมีความสามารถพิเศษขึ้นมาอีกในการช่วยแก้ไขอาการปัญหาตรงนั้นครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ท่านถัดมาครับ คุณกิ๊กฟินิกครับ อ่า ถามว่าช่วยเรื่องประจำเดือนหมดไวด้วยไหมคะ ก็คือคุณกิ๊กอายุ
อาจารย์ปิยา
สี่สิบสอง
ค่ะ
ปี
ผมอยากจะตอบแต่ผมไม่เคยมีผม
ค่ะ <laughs> ก็คือเข้าใจว่าคุณฟีนิกซ์เท่าที่แอดมินเล่าให้ฟังว่ามีการพูดคุยกันมา หลังไมค์ก่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เข้าใจว่าอาจจะมีเรื่องของกรรมพันธุ์ที่ว่าประจำเดือนหมดเร็วปกติค่าเฉลี่ยก็คือประมาณ ห้าสิบ ปี แต่ของคุณฟีนิกซ์อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าปีนะคะ ซึ่งก็เป็นไปได้ค่ะ บางครอบครัวก็จะมี ประจำเดือนหมดเร็วกว่า ก็คืออย่างน้อยก็คือต้องมั่นใจได้ว่าประจำเดือนนี้หายไปแล้วประมาณหนึ่งปี ก็จะถือว่าเข้าสู่วัยทองเต็มตัว วัฒนชีวาสูตรสีน้ำตาลช่วยได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวจากข้อมูลที่เราเก็บมานะคะ ถึงแม้จะวัยทองแล้วอย่างเช่นคุณน้ำอ้อยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก เข้าไปชมเฟซ เอ้ย ชมคลิปของคุณน้ำอ้อยใน Facebook เราได้เลยนะคะ คุณน้ำอ้อยตอนนั้น ห้าสิบสาม ปี พอมาใช้แล้วปั๊บเนี่ย ก็ปรากฏว่าอาการวัยทองทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วๆไปเนี่ยเหงื่อออกหงุดหงิดง่ายอ่อนเพลียไม่สดชื่นแจ่มใสอะไรเนี่ยทุกอย่างกลับมาดีหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นของคุณฟินิกก็จะเข้าไปช่วยได้เหมือนกัน ตั้งใจทานให้สม่ำเสมอเท่านั้นเองนะคะ สามแคปซูลเช้า
อืม
สามแคปซูลเย็น แล้วมาแชร์ข้อมูลกับเราได้เลยนะคะ คุณฟินิกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ปิยาครับ ท่านถัดมานะครับคุณวิลาวันหว่องครับถามว่าหญิงอายุห้าสิบห้าปีเคยผ่าตัดถุงน้ำดีออกเพราะมีนิ่วมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและความดันโลหิตสูงควรใช้วัฒนชีวาสูตรสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช้สีชมพูนะครับ
แสดงว่าคุณวิลาวันได้รับคำแนะนำมาก่อนแล้วนะครับมั่นใจ เอาละท่านนี้ครับคุณพัชรินครับอาจารย์ถามว่าถ้าเป็นไตเสื่อมระยะที่สี่อายุแปดสิบปี
อืม
แนะนำเป็นตัวไหนดีครับ
ระยะที่สี่เนี่ยก็สีชมพูครับวัฒนชีวาสีชมพูนะครับ
ไตสี่ ค่ะ
นะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ท่านถัดมานะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ท่านสุดท้ายนะครับคุณมิลิอ่ามิ
แล้วเดี๋ยวผมขอขอกลับไปนิดนึงกลับไปนิดนึงเมื่อกลับไปคำถามเมื่อกี้นึง
ครับอาจารย์ ครับ
ขออายุแปดสิบปีเมื่อ
แล้ว แปดสิบ
แปดสิบ
กี้ค่ะค่ะ
ปีนะครับ
ปีครับ
แล้ววิธีการที่ใช้ที่ดีที่สุดนะครับถ้าเป็นระยะที่สี่เนาะ แทนที่ใช้ครั้งละสามเม็ด ใช้ทีทีครั้งละหนึ่งเม็ดนะครับวันละหกเม็ดก็ วันละหกครั้งครั้งละหนึ่งเม็ดนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็จะทำให้ไตไม่ต้องทำงานหนักแต่มันจะไปบำรุงไตแล้วก็สร้างเทโลเมียร์ทำให้ไตทำงานดีขึ้น
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์เอาละคุณ มิลลิยาครับถามว่าอ่าอันนี้มาเล่าให้ฟังมากกว่านะครับว่าทานสีชมพูมาถึงเดือนที่สี่แล้วมื้อละมื้อละสองแคปซูลครับน่าจะเป็นเช้าสองเย็นสองมาสองเดือน อาการตึงเข่าดีขึ้นเหลือปวดเท้าตึงขาบ้างเล็กน้อยเวลาเดินนานๆจะเปลี่ยนมาทานสูตรสีน้ำตาลได้ไหมคะ
ก็ลองดูนะครับถ้าหากไม่ ก็ลองดูนะครับ
ต้องลองดูนะครับ
ถ้าหากว่ามีปัญหาก็ก็ใช้คู่กันใช้คู่กันก่อนนะครับ
ค่ะ ใช้สูตรผสมก็ได้นะคะ ค่ะ แสดงว่ากลัว
น่าจะ
กลัวเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วป่ะถึงอยากจะเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาล เราจะเจอคนแบบนี้เยอะมากเลยทีเดียว
ครับ ก็เป็นธรรมชาติมันก็เป็นธรรมชาติครับ
ใช่ไหมคะ ก็ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าสมมุติเกิดใช้สีน้ำตาลไปแล้วเกิดมีอาการปวดเพิ่มมากขึ้นก็ไปสีชมพูหรือไม่อย่างที่ท่านอาจารย์พิเชษบอกสูตรผสมก็ได้นะคะอย่างละครึ่งครึ่ง
ก็กลับมาใหม่ ผมผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเองผมใช้สูตรผสมอยู่ขณะนี้
ค่ะ
เพราะว่าผมใช้สูตรสีน้ำตาลมาเยอะมากตั้งแต่กี่กี่ปีแล้วมากกว่าคนอื่นๆในโลกนี้นะแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ชัดเจน
แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันอะไรมันมากมายนะแต่ก็ต้องการยัง ให้มีการสร้างเทโลเมียร์อยู่เพราะนั้นผมก็ใช้ผสมครับ
ค่ะ
แล้วนานๆทีก็ใช้ เอ็ม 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 เพื่อจะช่วยสมองไม่ให้ตื้อ
ค่ะ
ครับถามมาอีกนิดนึงนะครับ ถามว่า สีชมพู สีชมพูวัฒนชีวาสีชมพูนะครับ สามารถใช้ป้องกันเนื้อร้ายได้ด้วยหรือไม่คะ
ไม่ได้ครับ มันไม่ได้กระตุ้น killer T cell ไม่ได้กระตุ้น killer cell ได้เหมือนกับสีน้ำตาล
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาเป็นห่วงใช้สูตรสีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับ ของขอคุณจอยอีกคำถามเดียวครับ คุณจอยเมื่อสักครู่นี้ก็คือถามเรื่องนวัตกรรมวัดสีเขียวนะครับ ภูมิคุ้มกันบำบัดสีเขียวกับวัฒนชีวาต่างกันยังไง ซึ่งอาจารย์ตอบไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเลยถามเพิ่มมาว่า ขวดสีเขียวเนี่ยสามารถทานร่วมกับวัฒนชีวาขวดสีชมพูได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ขวดสีเขียวหมายถึงว่า ภูมิคุ้มกันบำบัดสีเขียวนะครับ
ใช่
เราใช้เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะยิ่งบางรายเนี่ยก็ใช้รักษามะเร็งอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราใช้วัฒนชีวาสีชมพูเนี่ยมันไม่ได้ไปเพิ่มภูมิคุ้มกันนะ มันมีไว้สำหรับคนที่มีภูมิคุ้มกันเยอะไป แล้วเราก็ลดภูมิคุ้มกันให้มันลงมา เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สีเขียวกับสีชมพู มันจะไปฆ่าฤทธิ์กันนะ
ตีกัน
มันจะไปหักฤทธิ์กัน
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วัฒนชีวาสีชมพู ควบกับขวด
ค่ะ
กับภูมิคุ้มกันสมดุลสีเขียวไม่ได้ครับ
ค่ะ